สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เป็นต้นเชอรี่ที่อยู่หน้าบันไดทางขึ้นบ้านนะคะ เราเห็นมีความผิดปกติบนต้นเชอรี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะ พาไปดูอะไรกันนะคะ รังนกค่ะทุกคน มีไข่หนึ่งฟองนะคะ เท่าที่ดูก็เป็นนกปลอดค่ะทุกคน นกปลอดมาทำรังอยู่หน้าบ้านนะคะ ต้นเชอรี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ให้เขา อยู่ตรงนี้ไปก่อนเนาะ ไปกันก่อนค่ะ เดี๋ยวแม่เข้ามานะคะ ไม่รบกวนเขาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวันที่หนึ่งที่เราเข้ามาเยี่ยมชมบ้านของนกปลอดค่ะ ไว้คอยติดตามกันนะคะ วันที่สองค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูใหม่นะคะ หลังจากเก็บดอกมะลิแล้วเราก็ มาแอบส่อง <laughs> มาแอบส่องอะไรเอ่ย อะไรเอ่ยคะ อะไรเอ่ย อะไรมาทำรังอยู่หน้าบันไดเราคะ เราก็มาส่องแอบเขาหลายรอบแล้วนะคะเพื่อน อันนี้ก็กลางคืนให้เขานอน เขากำลังฟักไข่ค่ะทุกคน เป็นนกปลอดนะคะ ไม่ใช่นกเขานะคะ โอเค เราไม่รบกวนเขาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูใหม่เนาะ ผ่านไปได้7 วันแล้วนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูว่า เป็นยังไงบ้างนะคะ ว้าย ทุกคน น้องเป็นตัวแล้ว โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ แต่เราจะไม่จับเขานะคะ เดี๋ยวแม่เขามาค่ะ ไปแล้วลูกทุกคน อยู่รอดปลอดภัยนะลูก มาแล้ววันก่อนเราก็วันนี้เราก็มาดูกันอีกนะคะเพื่อนๆมาทุกวันเลยค่ะ มาดูว่าพัฒนาการของน้องเป็นยังไงนะคะ น้องหลับ น้องหลับอยู่ค่ะทุกคนเห็นไหมเนี่ย เรามองไม่เห็นเลยค่ะทุกคน เสียงแม่เขาร้องขู่แล้วนะคะ แม่เขาอยู่บนต้นมะม่วงค่ะ ได้ยินไหม ได้ยินเสียงแม่เขาไหม ลูกเขาหลับอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู นู่นนะคะ แม่เขาจ้องมองอยู่ต้นมะม่วงนู่นค่ะเพื่อนๆ ไปดีกว่า ไม่รบกวนเขานะคะ เขาห่วงลูกเขาค่ะ เห็นไหมนู่นแม่เขาอยู่ตรงโน้นค่ะ แม่นกปลอดนะคะ เห็นไหมทุกคน ซูมให้ดูใกล้ๆ เขาเกาะนิ่งเลยค่ะเพื่อน โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็ ไปกันแล้ว อยู่เย็นเป็นสุขนะคะลูก เดี๋ยวมาเที่ยวหาใหม่นะ <laughs> น่ารักมากเลยค่ะ